ขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว
เอา เบิ้งแอลเบิ้งแอล
เฮ้เฮ้
เบิ้งแอวเนี่ยล่ะ
ฮะ
โอ้
นี่แหละพี่น้องเพิ่นมาสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
อ่อยหนึ่งทิศ
สุขอยู่ในเมืองคน
สองทิศ
กินเหล้าเมา แล้วก็ไปหายองกันเด้อ
อ๋อพี่น้องเมื่อนี้นำพาพี่น้องมาพบกับสุดยอดหมอลำซิ่ง
โอ้โห
จากหลายกำหลายไฟครับ
เดี๋ยวนี้เป็นศิลปินไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
บ่ธรรมดาครับ
ล่ำซิ่งก็เป็น
มาคนละคณะบ่เนี่ย
อย่าเฮ็ดแห้ง
เฮ็ดแห้งบ่ได้เฮ็ดแห้งบ่ได้ เฮ็ดแบบน่ารักน่ารัก
โอ้ยอันนั้นก็เบิ่งคักแค่นั้นนะ
ซองดีหลาย
เป็นยังไงบ้าดิ
ซองอยู่นั่น
เดี๋ยว